พี่ช่างอยากทำปี่ภูไทยเป็นของขวัญให้กับเจ้าตัวเล็ก จึงจำเป็นจะต้องตีมีดที่ใช้สำหรับแกะสลักเพื่อติดตั้งลิ้นปี่ และมีดเล่มนั้นก็คือคิริดาชิ มีดสารพัดประโยชน์ของญี่ปุ่นค่ะ พายุฝนพัดพาเอาเศษใบไผ่ร่วงหล่นจนทำให้พื้นที่ดูรกร้าง นี่คือเหล็กแหนบ10 ล้อที่ต้องตีร้อนขึ้นรูป เมื่อเห็นความหนาของเหล็กแล้ว พี่ช่างถึงกับยิ้มอ่อนเลยค่ะ ติดตั้งหัวเป่าลมกับเครื่องเจีย หากต้องการให้ไฟแรงสม่ำเสมอ แนะนำว่าควรทุบถ่านให้เป็นก้อนเล็กๆเสียก่อน แต่การใช้ถ่านก้อนใหญ่ มันก็มีข้อดีอยู่นะคะ ถ่านจะหมดช้า ไม่ต้องเติมถ่านบ่อย ทว่าคุณก็ต้องมั่นใจในแรงลมที่เป่าเข้าไปในเตาด้วย ว่าจะทำให้ไฟโหมกระพือได้แรงดังใจ ใบตองเป็นตัวช่วยชั้นดีจะปกป้องผิวของช่างจากสะเก็ดไฟ ทีนี้ก็มาเริ่มกระบวนการตีมีดคิริดาชิกันเลยค่ะ มีดคิริดาชิ มีดที่เปรียบเสมือนกับพู่กันของจิตรกร เพราะมีดชนิดนี้เป็นเครื่องมือเฉพาะสำหรับศิลปินผู้สร้างงานศิลป์ ไม่ว่าจะเป็น บอนไซ แกะสลัก ไปจนถึงการเย็บปักถักร้อย ถูค้อนกับดิน เพื่อลดอุณหภูมิหน้าค้อน ป้องกันหน้าค้อนเสียทรง ในการตีดัดโค้ง คุณอาจจะใช้ค้อนหรือเหล็กแท่งกลมมาเป็นตัวรอง เมื่อพบว่าเหล็กเริ่มงอมาอีกฝั่ง ก็จำเป็นต้องพลิกด้าน แล้วตีนวดให้เสมอกัน ทำแบบนี้สลับไปมา จนกว่ามีดจะมีคมเฉียงเบี่ยงไปด้านเดียว ในการลงค้อนก็จะเน้นตีด้านเดียวเพื่อให้คมมีดเบี่ยงไปในด้านนั้น พอตีขึ้นรูปได้ตามต้องการแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการตัดทรงมีดค่ะ แต่จู่ๆกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน พี่ช่างเกิดทำสิ่วหาย มือคว้ามีดพร้าได้ จึงลองใช้ตัดแทนสิ่ว ใบตัดที่ใช้เป็นใบตัดเหล็กธรรมดา ในคลิปไม่มีการใส่กาดบังใบ ซึ่งถือเป็นพฤติกรรมที่อันตราย เราจึงปรับรอบเครื่องเจียให้ต่ำลง และพยายามเบี่ยงตัวออกจากแนวรัศมีใบตัด หลังจากตัดทรงมีดแล้ว ก็มาตีแต่งด้ามให้โค้งงอเพื่อรับกับมือผู้ใช้งาน ต้องยอมรับว่ามีดคิริดาชินี้ แม้จะมีความเรียบง่าย แต่กลับซุ่มซ่อนแนวคิดศาสตร์ศิลป์ไว้อย่างสร้างสรรค์ ตรวจสอบความเที่ยงตรงของสันมีด ถ้าพึงพอใจแล้ว ก่อนจะชุบมีดก็ต้องมาตะไบแต่งทรงกันก่อนค่ะ โดยการตะไบแต่งทรงจะทำเพียงแค่ด้านเดียว ซึ่งการแต่งทรงด้วยมือก็จะยากกว่าการใช้เครื่องเจียพอสมควร เพราะต้องบังคับให้แนวตะไบเสมอกัน อีกทั้งยังต้องตะไบให้มีดดูสวยงามน่าใช้ ยอมรับเลยค่ะว่าเหนื่อย และใช้เวลานานพอสมควร มีดเหล็กแหนบเล่มนี้ ตีขึ้นรูปร้อนจากเหล็กแท่งเดียว แล้วตะไบคมให้มีลักษณะปลายคมเบี่ยงไปด้านใดด้านหนึ่ง ตามแต่ความถนัดของผู้ใช้งาน โดยเล่มนี้ออกแบบมาสำหรับผู้ที่ถนัดมือด้านขวาค่ะ เตรียมน้ำใส่รางไม้ไผ่เพื่อเริ่มการชุบ เพื่อป้องกันเหล็กบิดงอ จึงอุ่นเหล็กก่อนจะลงไฟค่ะ ขอแค่เหล็กเริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วง ก็นำเข้าเตาไฟได้แล้ว มีดเล่มนี้สาเหตุที่ชุบในน้ำเปล่าก็เพื่อต้องการให้มีดแข็งกว่าปกติ ถ้าชุบแล้วปลายคมมีดขาว แสดงว่ามีดแข็งพอใช้แล้วค่ะ ด้วยเหล็กมีสันหนาถึง 12 มิลลิเมตร จำเป็นจะต้องค่อยๆเลี้ยงน้ำป้องกันความร้อนลามลงมาบริเวณคมมีด พอมีดเริ่มเย็นตัวแล้ว ก็ราดน้ำลงไปได้เลย มีดเล่มนี้พี่ช่างจงใจไม่คืนไฟหรืออบอ่อน เพราะต้องการคุณสมบัติความแข็งของมีด แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือ มีดทั้งแข็งทั้งลื่น จนยากแก่การลับคม ซึ่งในคลิปนี้เราจะเริ่มลับคมด้วยหิน 3 ชนิดก็คือ หินเพชร ต่อมาคือหินโป่ง และใช้หินโคลนเป็นหินลำดับสุดท้าย ซึ่งใช้ระยะเวลาในการลับคมร่วม 8 ชั่วโมงเลยค่ะ อยากให้มีดคมยิ่งขึ้น ควรนำไปสะบัดหนัง แต่เราไม่มีหนัง จึงอาศัยไขขัดบวกกับท่อนไม้สนแทนค่ะ ในตอนที่ขัดต้องปราศจากฝุ่นหรือเศษดิน ค่อยๆปาดคมไปในทิศทางเดียว ทำแบบนี้สลับกันทั้งสองด้าน เดี๋ยวเราลองมาโกนขนทดสอบความคมดูกันค่ะ มีดคิริดาชิแบบดั้งเดิม จะตีขึ้นรูปจากเหล็กชิ้นเดียว ไม่ตกแต่งด้ามหรือฝัก เพราะเป็นมีดใช้ในงานแกะสลัก แต่เห็นมีดเล็กๆแบบนี้ ความคมไม่ธรรมดาเลยค่ะ ปลายคมมีดจะมีการชุบแข็งกว่ามีดธรรมดา เพื่อให้มีดสามารถคงความคมเอาไว้ได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้น อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่า คิริดาชิก็เปรียบเสมือนกับพู่กันในมือของจิตรกร พู่กันทองในมือผู้มิรู้ศิลป์ก็ย่อมสิ้นประโยชน์ไปอย่างไร้ค่า แต่กับผู้เรืองรินศิลปา เพียงหญ้าคาก็ยังอาจวาดแผ่นดิน
ทักทายกันจั่งใดเอาดู